ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับขอบคุณครับ
เจ้านี่มองมาทางนี้ โดยไม่ส่งเสียงอะไรและ เฮ้อ อะฮะอะไรเนี่ย นก ไอจัง หายไปไหนนะไอจัง อะนี่มันอะไรเนี่ย ไอจัง บอกแล้วไงว่าอย่าออกมาข้างนอก นี่ถ้าไม่มีไอจังฉันจะอยู่ไม่ได้เลยนะ เออ ฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่าเขาเป็นคนยังไง ที่ห้ามเอาสัตว์เลี้ยงออกมาเนี่ย มันก็น่าจะรู้กันทุกคนอยู่แล้วไม่ใช่หรอ เป็นคนบ้าแบบไหนที่มาอยู่ข้างห้องเหรอเนี่ย เออเออสวัสดี เผลอสบตาไปแล้วสิ กลับห้องกันเถอะคงจะกลัวสินะ ขอโทษนะที่ทำให้เจออะไรแบบนี้น่ะ หวังว่าเขาจะไม่ได้ทำอะไรคุณนะ อะไรวะ เขาทำตัวอย่างนี้กับคนที่เพิ่งเจอครั้งแรกได้ยังไงเนี่ย
ซึกาโมโตะคุง วันจันทร์หน้ามีเวลาว่างไหมคะ
อ๋อ มีครับ จะให้ตรวจงานของคุณเซโตกุชิแทนใช่ไหมครับ
ขอบใจนะ ถ้างั้นฉันจะส่งอีเมลพร้อมรายละเอียดให้ทีหลัง
ได้เลยครับ ผมเพิ่งจะเริ่มเป็นบรรณาธิการได้เป็นปีที่3แต่ว่า ผมจะทำให้ดีที่สุดในช่วงที่คุณลานะครับ
แม้พึ่งพาได้จริงๆเลยนะ สกาโมโตะคุงทำอะไรจริงจังไม่เหมือนหน้าตาเลย
เออพูดแบบนั้นหมายความว่ายังไงเหรอครับ
ก็ชมเธออยู่นี่ไง ถ้างั้นสัปดาห์หน้าก็ฝากตัวด้วยนะ
เอออาทิตย์หน้าคงจะยุ่งสินะ ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะได้ทำงานกับเขาจริงๆเนี่ย นักเขียนคนโปรดของฉัน สงสัยจังนะว่าเขาเป็นคนยังไง ครับ งั้นผมจะรอเนื้อเรื่องต่อนะครับ เอ้ยเสร็จเร็วกว่าที่คิดแฮะ งั้นวันนี้ก็หมดแล้วสินะ หมายความว่าก็มีเวลาไปที่นั่นแล้วสิ
ยินดีต้อนรับค่ะอ๋อสกาโมโตะคุง วันนี้เธอมาเร็วจังนะ
เออ โอเอซิสหนึ่งเดียวของฉัน ครับ วันนี้ก็แค่มาดูด้วย ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรอยู่แล้ว เธอคงชอบสัตว์พวกนี้มากเลยใช่ไหมล่ะ
ฮะครับ ผมก็ชอบพวกมันมากๆเลยล่ะ แต่สัตว์พวกนี้ไม่ใช่อย่างเดียวที่ผมมาหาหรอก ฮานะซัง ฮานะซัง ขอโทษนะครับ อาหารของไอจังหมดแล้วนะครับ ยังพอจะมีขายไหมครับ
อ่ะ มีจ้า
ใครกันที่มาขัดขวางเวลาอันสงบสุขของฉันกับ
<laughs> ทั้งสองคนเป็นเพื่อนกันเหรอจ๊ะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ช่างมันเถอะครับ ตอนนี้ผมค่อนข้างรีบเพราะฉะนั้น
อ๋อแต่ว่า
อ๋อ เดี๋ยวก่อน อีไอเด็กนี่ เขาดูเหมือนจะเป็นนักศึกษามหาลัยนี่ เอออืม จริงๆแล้วครอบครัวผมเพิ่งซื้อนกแก้วมาให้ผมเมื่อไม่กี่วันก่อนครับ รบกวนช่วยหยิบอาหารนกแก้วให้ด้วยนะครับ
ได้สิ เดี๋ยวฉันจะไปเตรียมให้นะ
เฮ้ บอกให้รอก่อนไง ที่บอกว่าครอบครัวนายซื้อนกแก้วนั่นมันก็แค่เรื่องโกหกไม่ใช่หรอ เห็นกันอยู่ชัดๆเลย อยากจะได้ความสนใจจากฮานะซังขนาดที่ต้องโกหกเลยหรือไง นี่ นายก็ไม่ค่อยต่างกับฉันไม่ใช่หรอ ไม่ใช่ ฉันไม่มีวันโกหกคนที่ฉันชอบหรอก ฉัน อะไรเนี่ย ร่างกายนายไม่แข็งแรงเลยสักนิด เงียบซะ ยังไงก็เถอะ ถือว่าเป็นเครื่องแสดงว่าเราเจอกันแล้ว ฉันจะให้เจ้านี่เป็นของขวัญนกแก้วที่น่ารักของนายก็แล้วกัน ฉันจะไม่ยอมแพ้ ไปตายซะ เจ้าเด็กเหลือขอนี่หรอก หลังจากวันนั้นเป็นต้นมา เราสองคนก็แข่งขันในทุกเรื่องทุกครั้งที่เราเจอกัน เฮ้ย ให้ตายสิ นายอีกแล้วเหรอ เอ้ย ให้ตายสิ นั่นมันคำพูดของฉันต่างหากเล่า เลิกตามฉันมาได้แล้ว ช่วยไม่ได้นี่ก็รีบมันไปทางนี้นี่ จนอาทิตย์หนึ่ง อะไรนะครับ คุณพูดว่าอะไรนะครับ
ฉันกำลังจะแต่งงานตอนประมาณเดือนนี้แหละ ฉันก็เลยจะไม่มาทำงานอีกแล้ว ถึงเราจะไม่ได้เจอกันแล้ว แต่ฉันก็หวังว่าพวกเธอจะมาที่นี่อีกนะจ๊ะ
<laughs> เป็นความรักที่อยู่ไม่ยืนยงเลยนะนั่น งั้นก็ดีจังเลยนะครับ ยินดีด้วยครับ เอ๊ะ เอ๊ะ ยี่ฉันสิอยากร้องไห้ เป็นภาระจัง ใจจะบอบบางอะไรขนาดนี้เนี่ย เอ้ย น่าเบื่อจริง ทำไมฉันต้องดูแลเขาด้วยเนี่ย เฮ้ย อย่ามาขโมยเบียร์คนอื่นอย่างนี้สิ เฮ้ย ทำไมกัน เฮ้ย ทำไมกัน ไอ้จังคนจะเปิดคิวปิดลักของฉันสิ ฮะ ตอนที่ฉันซื้อนกแก้วครั้งแรก ฉันรู้สึกตื่นตัวนิดหน่อย แต่ฮานะซังเป็นคนที่ใจดีมาก แล้วก็สอนฉันเกี่ยวกับการดูแลไอจังอย่างถูกต้อง เพราะอย่างนั้นฉัน เออถึงเราจะไม่ถูกกันเท่าไหร่ เราก็สูญเสียเหมือนกัน เพราะงั้น ฉันก็เข้าใจแหละนะ เธอเป็นรักแรกของฉันน่ะ ล้อเล่นหรือไง มันต้องไม่ใช่อยู่แล้วสิ นี่นายอายุเท่าไหร่นะ27เนาะอะไรนะ เอาจริงเหรอเนี่ย พูดจริงๆเหรอ แล้วเขาก็แก่กว่า นายอายุ27ฉันคิดว่านายเป็นนักศึกษาซะอีก ฮะ งั้นก็หมายความว่าถ้านายรู้จักรักแรกตอนอายุเท่านี้ ก็แสดงว่า นายเป็น virgin ฮะฮะฮะหยุดล้อฉันเลยนะ บิงโกสินะ เออแบบนี้โอเคสำหรับผู้ชายแล้วเหรอ หรือว่านายจะใช้มุกฉันก็ทำแบบนี้เฉพาะคนที่ฉันรักเท่านั้นโง่ๆนั่นน่ะ ฉันพนันได้เลยว่านายไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการจูบทำยังไง เออเหรอ เห็นหรือยัง ฉันก็รู้นะว่าทำยังไง ชิ สายตานั่นน่ารำคาญชะมัด ฮะอืม อืม เออ รสชาติเหมือนเบียร์เลย อืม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  ฮะ ฮะ ฮะหายใจทางจมูกสิเจ้าบ้าเอ้ย ฮะอืมอืม อืมเออ เออ ฮะเห็นหรือยัง การจูบจริงๆน่ะมันต้องแบบนี้ เออ หลับไปแล้วเหรอ เออฉันทำอะไรอยู่เนี่ยบ้าไปแล้วหรือไง ไปนอนดีกว่า เออเออ เขาไม่อยู่ เอ้ยมันก็แน่อยู่แล้วสิ หลังจากจูบกับผู้ชายไม่อยู่อยู่แล้ว หลังจากนี้จะปีหน้าไปเจอเขายังไงล่ะเนี่ยสวยแล้ว ผมต้องขอโทษด้วยจริงๆครับ ผมมาสายก็เพราะว่าความไร้ความรับผิดชอบและการจัดเวลาที่ไม่ดีเองครับ
ฉันก็เป็นห่วงแทบแย่ แต่ไม่ค่อยมีเวลามากแล้ว ยังไงก็แนะนำตัวด้วยค่ะ
อ่ะครับ
ต้องขอโทษอาจารย์ด้วยนะคะ อย่างที่ดิฉันบอกว่าก่อนหน้านี้เขาคือคนที่จะมาทำงานกับคุณในช่วงที่ดิฉันไม่อยู่ค่ะ
ผมชื่อสกาโมโตะครับ ต้องขอโทษเรื่องที่ผมมาช้าด้วยจริงๆครับ มันจะไม่เกิดขึ้นอีกแน่นอนครับ
และนี่ก็คืออาจารย์เซโตกุชิ อิซุกิ นักเขียนนิยายค่ะ
ฮะ